โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP เอฟ เอฟ และวันนี้นะครับอยู่กับเว็บไซต์หาเงินออนไลน์อีกแล้วนะครับคนดูซึ่งวันนี้ผมจะมาทำการถอนนะครับและผมจะมาอัปเดตกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับของเว็บไซต์ตัวนี้นะครับหรือว่าเขาเพิ่มวงเงินเข้ามาใหม่นะครับเพราะว่าเว็บนี้เป็นเว็บไซต์ที่ลงทุนและสายฟรียังสามารถเล่นได้นะครับคนดูใครที่เป็นสายฟรีนะครับก็ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการรับเงินของสายฟรีนะคนดูนะก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและใครที่สนใจอยากเล่นนะครับสามารถกดลิงก์ตรงใต้ปักหมุด description และเล่นไปพร้อมๆกันนะครับคนดูโอเคครับใครที่เข้ามาอยู่ในหน้าแรกนะครับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับก็จะมีการอัปเดตใหม่นะครับจะเป็นพื้นที่อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่มีการอัปเดตใหม่นะครับก็ราคาแปดร้อยบาทนะครับราคาแปดร้อยบาทตัวนี้นะครับเพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับคนดูและมันสามารถถอนได้ทุกๆวันนะครับคนดูปกติเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเราจะไม่สามารถถอนได้ทุกวันนะครับคนดูอ่ะนะครับราคาแปดร้อยบาทเนี่ยให้เช่านะครับก็คือเราเปิดไปเลยนะครับราคาแปดร้อยบาทนะครับและรายได้รายวันเราจะได้อยู่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ และรายได้รวมนะครับรายได้รวมจะได้อยู่แปดร้อยสี่สิบบาทนะครับมีเวลาให้สามวันนะครับบอทตัวนี้มีเวลาให้สามวันและถอนได้ทุกวันนะครับคนดูปกติแล้วนะครับที่ผมลงทุนไปนะครับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับมันจะไม่สามารถถอนได้ทุกวันนะครับก็คืออุปกรณ์ตัวนี้เลยนะครับผมลงทุนไปห้าร้อยเนี่ยมันจะถอนได้สามสิบวันนะครับสามสิบวันตรงนี้นะครับ ถึงจะถอนได้และผมลงทุนไปนะครับก็ตั้งแต่วันที่สิบนะครับสิบห้าวันละนะครับที่ผมลงทุนไปนะครับและเหลืออีกสิบวันนะครับเหลือและเหลืออีกสิบห้าวันนะครับผมถึงจะทำการถอนได้นะครับและเว็บไซต์ตัวนี้นะครับถ้ามันเปิดไม่นานจริงนะครับผมคงไม่กล้าลงทุนนะครับเพราะว่าผมก็มารีวิวได้ไปก็เดือนเดือนกว่าแล้วนะครับผมก็ศึกษาก่อนถึงจะลงทุนนะครับและใครที่อยากลงทุนนะครับก็มาดูอุปกรณ์ที่เพิ่มวงเงินขึ้นก่อนดีกว่านะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ตัวนี้เลยนะครับราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับรายได้รายวันเราจะได้อยู่วันละสามร้อยบาทนะครับและรายได้รวมเราจะได้อยู่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ บาทนะครับ มีเวลาให้หกวันนะครับก็ลงทุนไปหกวันนะครับเราก็คืนทุนละนะครับและสามารถถอนได้ทุกวันด้วยนะครับปกติเว็บไซต์ตัวนี้นะครับถอนขั้นต่ำสามร้อยนะครับ ใครที่สนใจนะครับอยากเล่นนะครับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับก็นั่นแหละครับทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วตรงใต้ปักหมุดนะครับใครที่อยากเล่นก็สามารถมาเล่นได้นะครับอุปกรณ์ก็อัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะครับและเว็บไซต์ตัวนี้นะครับมีคนลงทุนเยอะมากนะครับตัวอย่างลูกทีมของผมที่ลงทุนไปนะครับคนดูเห็นปะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับคือคนที่ลงทุนนะครับอันนี้คือเป็นลูกทีมของผมนะครับใครที่ กลัวนะครับใครที่ไม่กล้านะครับก็มันทุกเว็บมันก็มีความเสี่ยงหมดแหละครับคนดู การลงทุนมันมีความเสี่ยงหมดแหละนะครับศึกษาดีๆก่อนลงทุนนะครับกล้าลงทุนก็กล้าได้ลงทุนที่หลังก็ได้ทีหลังนะครับแล้วแต่นะครับเว็บไซต์บินไปเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะบินตอนไหนทุกๆเว็บมันมีความเสี่ยงทุกเว็บแหละนะครับถ้าเว็บไหนน่าเล่นกำไรดีก็เล่นไปครับคนดูเหมือนผมนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์นะครับราคา แปดพัน บาทนะครับอันนี้แพงขึ้นมาหน่อยนะครับรายได้รายวันวันละสามร้อยแปดสิบสี่บาทรายได้รวมเราจะได้อยู่ เก้าพันหกร้อย บาทนะครับมีเวลาให้ยี่สิบห้าวันถ้าใครอยากซื้อนะครับก็กดเข้ามานะครับแล้วก็มากดตรงสัญญาเช่าตรงนี้นะครับแต่ว่าผมมีตังค์อยู่สามร้อยบาทนะครับไม่สามารถซื้อได้นะครับขั้นต่ำมันแปดร้อยบาท หรือว่าใครที่อยากเติมนะครับเพื่อทำการซื้อนะครับก็กดเข้าไปตรงคำว่าเติมเงินเลยครับคนดู หลังจากที่มันเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้แล้วนะครับคนดูเติมขั้นต่ำแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับเราอยากเติมหนึ่งร้อยนะครับเราก็กดไปเลยนะครับหนึ่งร้อยบาทหนึ่งศูนย์ศูนย์ไปนะครับแล้วก็กดขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับก็ให้คนดูทำการสแกนเพื่อทำการชำระเงินได้เลยนะครับคนดูเข้าแอปธนาคารนะครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะทำรายการให้อัตโนมัติเราไม่ถึงสามนาทีนะครับเงินก็จะเข้าบัญชีเราเลยนะครับแต่เรายังไม่เติมนะครับผมยังไม่เติมเนาะก็มารีวิวให้ดูมาอธิบายให้ดูเฉยๆนะครับคนดู และใครที่อยากถอนนะครับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับก็ยังถอนขั้นต่ำแค่สามร้อยบาทนะครับซึ่งวันนี้ผมมียอดสามร้อยบาทผมจะมาทำการถอนให้ดูนะครับคนดู ใส่จำนวนที่เราต้องการถอนเลยนะครับหรือว่าใครที่เข้ามาครั้งแรกนะครับก็ทำการผูกบัญชีก่อนนะครับใครที่ผูกไม่เป็นทิ้งลิงก์การสอนนะครับทิ้งลิงก์วิดีโอการสอนผูกบัญชีนะครับให้ตรงใต้ description ไปเลยใครอยากไปดูก็ไปเลยโอเคครับใส่จำนวนเงินที่เราต้องการถอนนะครับสามร้อยบาทนะครับเราจะถอนออกให้หมดนะครับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับถอนเวลา สิบโมงหาสองทุ่มนะครับทุกวันจันทร์หาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุดครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับเรากดถัดมาแล้วให้ใส่รหัสของเราเลยนะครับปุ๊บนะครับมันก็จะทำการหักเงินของเราเลยนะครับจำนวนสามร้อยบาทนะครับเหลือศูนย์แล้วตอนนี้นะครับไปดูประวัติการถอนหรือว่าบันทึกการถอนเงินของผมได้เลยนะครับคนดูปุ๊บนะครับประวัติการถอนของผมเยอะมากนะครับมีครั้งแรกๆเลยนะครับหกร้อยบาทนะครับแล้วก็ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทหกร้อยบาทแล้วก็ห้าร้อยบาทแล้วก็สองร้อยบาทนะครับล่าสุดคือสองร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทนะครับ สองพัน กว่าบาทละเว็บไซต์ตัวนี้นะครับที่ผมถอนไปนะครับใครที่สนใจนะครับก็มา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 ลงทุนนะครับก็ได้ก่อนเหมือนผมนะครับใครที่ไม่กล้าก็ดูไปก่อนนะครับศึกษาไปก่อนและเว็บไซต์ตัวนี้นะครับยังมีการจับรางวัลชิงโชคนะครับเป็นการหมุนนะครับลุ้น iPhone สิบสาม Pro Max นะครับก็ดูแล้วก็ลุ้นเงินแปดร้อยแปดสิบแปดบาทลุ้นทองคำร้อยกรัมลุ้นสร้อยทองลุ้นตั้งหูนะครับแล้วก็เงินสด iPad นะครับโอ้เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งประวัติการหมุนของผมนะครับคนดูดูดินะครับมีตั้งหูตั้งหูสร้อยทองตั้งหูนะครับแล้วก็รับเงินสดรับเงินสดรับเงินสดนะครับ และไอ้ที่ว่าตั้งหูตั้งหูตั้งหูเนี่ยก็คือเมื่อก่อนน่ะ เว็บไซต์เปิดใหม่อ่ะมันจะเป็นไม่มีรางวัลนะครับ ก็คือโชคดีในครั้งต่อไปนะครับ พอมันอัปเดตว่าตั้งหูตั้งหูนะครับ พอมาดูใหม่นะครับ มันขึ้นว่าได้ตั้งหูที่จริงแล้วมันอันเก่าอ่ะ ผมไม่ได้รางวัลอะไรนะครับคนดู โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเจอกันคลิปวิดีโอใหม่ คลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ